ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับที่ผิดพลาด หรือว่าจงใจก็ไม่รู้นะครับสำหรับ เวฟเวอร์ชัน5นะครับเวฟไอเวอร์ชัน5นะครับตัวล่าสุดนี่แหละนะครับเพื่อนๆซึ่งสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นณ ต่อไปนี้นะครับซึ่งการกระทำแบบนี้มันทำให้ เสี่ยงต่อชีวิตของตัวเราและเพื่อนร่วมทางนะครับดังนั้นอย่าไปหาทำแบบนี้เด้อ นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาเราก็เจ็บรถก็พังดีไม่ดี กระเด็นไปโดนไปชนรถคนอื่นนะครับหรือว่าคนอื่นมาซ้ำเข้าไปข้างหลังนะครับมันอันตรายนะครับเพื่อนๆสืบเนื่องจากนะครับ ผมได้ทำการถอดชุดโซ่สเตอร์ลงมาเพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆก็ลูกค้าเข็นรถเข้ามานะครับบอกโซ่มันมีเสียงดัง นะครับเพื่อนๆโซ่มันมีเสียงดังอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ พอผมถอดออกมาผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอกก็ว่าจะเปลี่ยนผมก็ถอดออกมาจะเปลี่ยนตามปกตินี่แหละ นะครับทีนี้ พอผมถอดออกมานะครับ มันเตะสายตาผมนะครับตรงสเตอร์หลังนะครับเพื่อนๆมันเตะสายตาผมตรงสเตอร์หลังนี่แหละ นะครับเพราะว่าถอดออกมาแล้วผมก็ไปถอดชุดสเตอร์หน้าใช่ไหมล่ะ พอถอดออกมาเอ้าทำไมนะครับ ทำไมมันต่างๆกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าสเตอร์ตัวเดิมเนี่ยนะครับสเตอร์ตัวเดิมทำไมมันเล็กนะครับคำว่ามันเล็กเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเส้นรอบวงนะความหนานะครับเพื่อนๆทำไมความหนามันหนาแตกต่างกันมากเลยนะครับเพื่อนๆระหว่างสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังเห็นไหม ความแตกต่างมันต่างกันเป็นมิล2มิลนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เนี่ย ก็พยายาม slow ให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆไอ้สเตอร์หน้ามันจะบางกว่านะครับสเตอร์หลังมันจะหนากว่านะครับเพื่อนๆ นั่นหมายความว่าสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังมันคนละเบอร์กันนะครับเพื่อนๆ นะครับ ถ้าเราดูจากสเตอร์หน้าเมื่อกี้มันจะมีอักษรกำกับมานะครับนั่นหมายความว่าสเตอร์หน้ายังคงเป็นสเตอร์แท้เดิมติดรถนะครับเพื่อนๆซึ่ง ในตระกูลเวฟไอนะครับไม่เฉพาะเวฟไอแหละนะครับรถ Family นะครับรถ Family ทุกค่ายตอนนี้นะครับสเตอร์ที่มากับตัวรถจะเป็นเบอร์ 420 นะครับเพื่อนๆจะเป็นเบอร์ 420 นะครับเพื่อนๆ นะครับซึ่งเบอร์ 420 นะครับ ฟันสเตอร์เขาจะแคบกว่า 428 นะครับข้อโซ่ก็เล็กกว่า 428 นะครับความหนาของสเตอร์นะครับ ก็น้อยกว่า 428 อยู่หลายมิลเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ผมเทียบให้ดูเมื่อกี้นะครับ ทีนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ผมเอาข้อโซ่ให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆข้อโซ่ตัวนี้ก็ยังปั๊ม 420 มาอยู่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ยังเป็นตัวเลข 420 อยู่เลย นะครับ ทีนี้เอาแล้วเขาใส่มาได้อย่างไรล่ะนะครับเพื่อนๆโซ่420นะครับสเตอร์428นะครับ ซึ่งนะครับ ไอตัว420กับ428ข้อโซ่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆข้อโซ่มันไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะครับ ข้อโซ่ของ420นี่มันข้อถี่นะครับข้อถี่ แล้วก็เป็นตัวข้อเล็กด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยถ้าเป็น420ด้วยกันนะครับเวลาเราจับโค้งม้วนเข้าหากันแบบนี้นะครับมันจะเข้ากันสนิทเลยนะครับขบกันสนิทเลยนะครับมีช่องว่างระหว่างโซ่กับสเตอร์ข้างละนิดหน่อยพอส่องแล้วเห็นแสงลอดนะครับเพื่อนๆนะครับเสร็จทีนี้นะครับผมจะเอาโซ่420มาคล้องกับสเตอร์428เห็นไหมผมต้องได้เอามือดันเข้านะครับมันถึงจะเข้าไปกบกันสนิทนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือตัวสเตอร์มันสึกหรอแล้วนะ ตัวสเตอร์ที่มันสึกหรอแล้วมันก็ยังลงมาได้แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าสเตอร์มันใหญ่กว่าโซ่ไง นะครับสเตอร์มันใหญ่กว่าโซ่นะ ครับ โซ่มันก็เลยกบเข้ามาไม่สนิทตอนนี้ก็คือด้านขอบของสเตอร์เห็นไหมมันจะมีรอยสึกนะครับเพื่อน นะครับมันสึกลงมาเยอะแล้วนะครับขนาดสึกเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย เรา ขนาดมันสึกสเตอร์มันสึกลงไปเยอะแล้วโซ่มันก็ยืดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็ยังได้เอามือดันเข้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือ มันไม่เข้ากันแล้วล่ะนะครับพอมันไม่เข้ากันมันก็มีเสียงดังนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมก็ยังสงสัยอยู่ดีนั่นแหละนะครับเพื่อนๆว่า ไอตอนเปลี่ยนเฉพาะสเตอร์หลังมาใหม่เนี่ยนะครับ ตอนเปลี่ยนเฉพาะสเตอร์หลังมาใหม่ตอนเอาโซ่คล้อง นะครับโซ่มันไม่ลงร่องด้วยซ้ำไปมันขี่อยู่บนปลายสเตอร์หลังด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆแล้วใช้งานมาได้อย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับโซ่มันไม่ตก โซ่มันไม่พันกับสเตอร์มันไม่ตกแล้วมาพันกับสวิงอาร์ม ไม่ล้มก็ดีแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับบางทีนะครับถ้าเราไปทำแบบนี้นะครับโซ่ นะครับ โซ่มันอาจจะขาดแล้วก็วิ่งไปพันกันกับสเตอร์หน้าแล้วก็ฟาดใส่แข้งเครื่องแตกก็มีนะครับอย่าไปหาทำเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับก็ควรที่จะเปลี่ยนยกชุดนะครับเพื่อนๆควรที่จะเปลี่ยนยกชุดเอาละนะครับเมื่อ ชุดโซ่สเตอร์ของเบอร์420นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับใช้งานไปสักประมาณ10,000 กิโลนะครับก็จะเริ่มมีเสียงดังนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มีเสียงดังก็ให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนโซ่ออกไปนะครับเพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนโซ่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับเอาสเตอร์ไว้ดังเดิมนะครับเพื่อนๆเสียงมันก็จะเงียบลงแล้วก็จะยืดอายุการใช้งานของสเตอร์ออกไปได้อีกพักใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ หรือถ้าใครมีงบนะครับเพื่อนๆมันดังนะครับ มันดังมันจะเริ่มดังอยู่ที่ 8,000 โลขึ้นไปนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยนยกชุดไปเลยนะครับในการเปลี่ยนยกชุดนะครับ เขาจะ แนะนำให้ใช้เป็นชุดโซ่สเตอร์เบอร์428นะเพราะว่า428มันจะไม่ค่อยดังนะครับโซ่มันใหญ่กว่านะครับโอกาสที่โซ่ขาดมันก็จะมีน้อยกว่านะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับก็เปลี่ยนยกชุดทีนี้เพื่อนๆสังเกตดูสเตอร์นะครับตอนนี้มันปั๊ม ตัวเลขปั๊มโลโก้มาฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆแหมปั๊มเป็นยามาฮ่าเลย นะครับ เนี่ยนะครับถ้าเราไปใส่ฝั่งนี้นะครับอันนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะมัน ผมเอะใจผมก็เลยถอดออกมาใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับ พอถอดออกมาปั๊บหงายท้องอ้าวนี่ด้านที่ใส่ นะครับด้านที่จะใส่ให้ถูกต้องมันอยู่ด้านนี้นะครับเพื่อนๆดังนั้นสเตอร์บางยี่ห้อเราก็ต้องดูด้วยนะครับเพื่อนๆว่าใส่ด้านไหนนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับ Honda เขาจะต้องใส่ ด้านเบ้าคือด้านเบ้าออกนอกแบบนี้เพื่อเป็นตำแหน่งนะครับไม่ให้หัวน็อตมันโผล่ไปชนกันกับสวิงอาร์มนะครับเพื่อนๆนะครับก็เลยต้องใส่แบบนี้นะครับทีนี้นะครับมันก็จะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ เบ้านะครับ เบ้าของดุมสเตอร์กับสเตอร์มันหลวมเห็นไหมนะครับเพื่อนๆเบ้าสเตอร์ นะครับเบ้าดุมสเตอร์กับสเตอร์หลังมันหลวมทีนี้ นะครับถ้าเราวางลงไปปั๊บแล้วเราไปขันน็อตยึดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะมีอาการที่จะตามมาก็คือโซ่มันจะตึงๆหย่อนๆตึงๆหย่อนๆนะครับเพื่อนๆมันก็จะเกิดอาการกระชากนะครับพอเกิดอาการกระชาก ถ้าไม่โซ่ยืดเร็วก็โซ่ขาดนะครับเพื่อนๆดังนั้น เวลาเพื่อนๆประกอบนะครับเพื่อนๆก็ต้องเช็คจุดนี้ด้วยแล้วก็พยายามนะครับ จัดให้ได้กึ่งกลางมากที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับ โซ่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆจะเห็นถึงความแตกต่างกันนะครับว่า ระหว่างโซ่420กับโซ่428นะครับ อันนี้นะครับโซ่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ428แต่สเตอร์ที่วางอยู่เป็น420นะครับเพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีช่องว่างนะครับเพราะว่าโซ่มันใหญ่นะครับ ข้อโซ่ก็ใหญ่ต่างกันนะครับพอเป็น420ก็จะฟิตพอดีนะครับทีนี้เอาสเตอร์428ไปวางกับ420บ้าง นะครับเห็นไหมนะครับมันจะไม่เข้ากันเลยข้อโซ่มันชิดมันห่างมันต่างกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่าไปฝืนใส่เลยนะครับนี่พอเรามาวาง428ตรงรุ่นนะครับ เห็นไหม ความแตกต่างมันเข้ากันสนิทเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นก็ให้เพื่อนๆพิจารณาเอานะครับเพื่อนๆว่า เวลาเพื่อนๆเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับควรที่จะเปลี่ยนยกชุดถ้าเปลี่ยนเฉพาะโซ่เปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าจะเปลี่ยน เฉพาะสเตอร์ห้ามทำ นะครับเพราะว่าโซ่เป็นตัวกำกับเป็นตัวกำหนดว่าสเตอร์จะหมดเร็วหมดช้านะครับขึ้นอยู่กับความยืดของโซ่นั่นเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ หลังจากที่ประกอบเข้าไปนะครับก็ นะครับมันก็จะมีระยะตึงระยะหย่อนอยู่นิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสเตอร์มันไม่กลมหรอกนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นของค่าย Honda ผมยอมรับเลยนะครับไอ้ซันสตาร์สมัยก่อนนะกลมกริบเงียบกริบเลยนะครับเพื่อนๆของใหม่นะครับเพื่อนๆเอานะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC นะครับ ในการที่ผมออกมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ให้เพื่อนๆรับทราบถึงปัญหานะครับ ที่ผมเจอในแต่ละวันนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ